สองนิ้วแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกตัวเดียว <laughs> มันคนละตัวนะ
ครับ
ฮะ
ทีแรกตัดทีแรกจะเอาดอกตัวนี้ลงเหมือนกัน
ครับ
คิดไปคิดมาเอาหนักไปเลยดีกว่า
สิบสองนิ้ว อืม
ให้ให้ชุดนี้เป็นพระเอกไปชุดหนึ่ง
ครับผม ครับ
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนกับเอ่อออเดอร์หกเหมือนกัน
ของปั๊ม เหมือนกันเหมือนกันถ้าอโด
ออเดอร์หกก็คือเปลี่ยนได้
นะเป็นบี วี ไม้ไม้ใช้ไม้สิบหกมิลนะแข็ง
สิบหกมิล
ดอกสามร้อยวัตต์นะ
สามร้อยวัตต์
ก็แล้วก็เสียงกลาง คางคางหมูเนี่ย
สิบนิ้ว
เป็นสิบนิ้วเป็นดอกสองร้อยวัตต์
สองร้อยวัตต์
นี่ก็แหลมตัวเดียวนะเป็นแหลมตูดเปโซ่
ครับ เปโซ
นะ ก็เป็นแบรนด์ Nakachi นะตะแกรงเหล็ก
ชุดสองคูณสองเล็กๆน่ารัก
อ่าชุด
อ่าน่ารัก
แต่ไม่รู้
สองสอง
น่ารักเนี่ย
ว่าเสียงมันจะน่ารักหรือเปล่านี่
น่ารัก
power mix
อ่าเดี๋ยวจะ
มันเป็น power mix นะเป็น
ครับผม
power mix เล่น
ครับ
ยู เอส บี ก็ได้
ก็คือจบเลย mix ตัว
บลูทูธก็ได้นะ
ครับ
นี้คือมี power ในตัวนะฮะ power mix คือมี
power ในตัว
power ในตัวคือจบเลย
ใช่ จบเลยฮะตัวเดียวจบเลยไม่
อ่า
สี่
ได้
นะ
channel สิบหก
สี่ชั้นนะ
ไม่ต้องไปซื้อ mix เพิ่มไม่ต้องไปซื้อ
โปรแกรม
amp เพิ่มไม่ต้องไปซื้ออะไรนะอ่าอ่า
ใช่
อี คิว หรือไม่ก็ pre เพิ่ม
อี คิว อี คิว อยู่ในตัวนี้หมด
นะ
ครับผม
มีอยู่ในตัวหมดเลย
แต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นออเดอร์หกก็ได้
ก็ได้
ได้
ก็เดี๋ยวเราลองสลับ
ได้ครับผม
สลับฟังดู
อ่าราคาเท่ากัน
อ่ะฮะ
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
หมื่นเก้าร้อย
หมื่นเก้าร้อย
ฮะ
เดี๋ยวนะ
หมื่น
ทั้งชุดนะเดี๋ยวนะ
ฮะ
หมื่นเก้าร้อยแต่ลูกค้านะต้องออกค่าขนส่งเองนะห้าร้อยบาท
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะ
อ๋อ
อ่าแต่ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งห้าร้อยบาทเองนะ
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
ฮะ
ส่งส่งนี่เอ็กเพรส
อันนี้ทำเป็นชุด home theater ในบ้านได้เลยชุดเล็กขนาดนี้
โอ้ย
ชุดนี้ มีมีมี มีของพร้อมแล้วนะ
กี่ชุดครับเฮียกระซิบได้ไหม
ชุดนี้ ก็ตัดมาร้อยใบแต่ตอนนี้ตอนนี้ก็เห็นที่ที่ที่ออฟฟิศเขาเห็นว่าจองไปตั้งสามสิบชุดแล้ว
ร้อยใบ ห้าสิบชุด โอ้ย
สามสิบชุดแล้ว
ก็เลยยี่สิบชุด
ก็เหลือยี่สิบชุดแต่แต่ไม่เป็นไรทำได้
ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ของไม่ขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำเพิ่มได้
ตัดเพิ่มตัดเพิ่มมา
ตรงนี้เป็นโรงงานอยู่แล้ว
ใช่ใช่เราเพิ่ม
ถ้ามีออเดอร์เข้ามาจริงๆตัดเพิ่มได้
ขอขอขอให้เมขอขอให้มีออเดอร์เข้ามา
อ่าขอให้ลูกค้าสั่งมา
อ่า
ได้
ทาง Nakachi
ใช่ กับชุดนี้เห็นสปปลาวเขาก็สั่งไปสิบกว่าชุด
มันเป็นชุดน่ารักนะฮะ
มันน่ารักเขาเล็กๆ
ใช่หมื่นเดียว
ราคาหมื่นเดียวหาที่ไหนได้พี่
หมื่นกับเก้าร้อยใช่ไหมนิดเดียวเออเก้าร้อยเราไม่ต้องคิดแล้วแล้วถ้าเก้าเก้าร้อยไม่ใช่เราไม่ต้องคิดเราไม่ต้องคิดมากเนาะ
ใช่หมื่นเก้าร้อย ทั้งชุดเลยนะ น่า
จ่ายหมื่นเดียวได้ได้ได้เครื่องเสียงสองสองคูณสองอะ
เก้าก็หมื่นเก้าร้อยใช่
นะ
ใช่
เดี๋ยวลองลองลองฟังฟังกันดู
อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงดู
ครับ
แล้ว
นี่ อี คิว
This is the night I've been waiting for. You and I in paradise. Deep in my heart is a flame of love. You're my sunshine, love, baby. I'm lost without you, girl. When it comes to making love,
นี่ ตัวเดียว
don't hold back the feeling.
เร่ง volume ตรงนี้
นี่ซ้ายขวา
อันนี้ main
เออเมน
น่ารักนะ แต่เสียงไม่น่ารักเลยเนาะ
เออ
เสียง
คนชอบเล่น อี คิว นะ มา
มัน
อ่า เดี๋ยวเฮียจะลองสลับสลับเป็นออเดอร์หกให้ฟัง อันนี้เป็น บี วี อยู่นะฮะเป็น sub บี วี อันนี้คือออเดอร์หกนะฮะเราเฮียจะสลับให้
เอาสลับเลยนะ
โดยที่อันนี้เหมือนเดิมนะแทนหมู สลับแล้วนะสลับแล้วสลับแล้วสลับแล้ว อ่ามาแล้วนะฮะมาที่ออเดอร์หกแล้วนี่
เรียบร้อย
ตอนนี้มาอยู่ที่ออเดอร์หกนะฮะตัว sub อย่างเดียวนะมาอยู่ที่ออเดอร์หกนะฮะ อ่ะลองสลับกลับเลยครับ อ่านี่กำลังสลับกลับนะฮะมาที่ บี วี สิบสองนิ้วนะฮะ อ่ามาแล้ว แตกต่างชัดเจน
ชัดเจน
นะฮะ ไอไอตัวนี้จะนิ่มกว่าแต่ไม่พุ่งนะไม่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 กระแทก
มัน ไม่กระแทก
แต่ตัวเนี้ยถ้าใครที่ชอบกระแทกได้เลย นะมาแบบกระแทกกระแทกตับตับตับเลย